อีกหนึ่งบรรยากาศในการเดินเที่ยวประเทศอิตาลีนะครับ ก็เป็นการเดินในตรอกซอกซอยดูบ้านคนนะครับ ที่เมือง นาโปลีนะครับ หรือว่าเมืองเนเปิลนั่นเองนะครับ ก็มาดูบรรยากาศผมว่ามีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มีการตากผ้ากันข้างบนท้องฟ้าแจ่มใสอากาศดีนะครับ ตามถนนหนทางตรอกซอกซอยของอิตาลีนะครับ จะมีการประดับประดาธงสีฟ้าขาวนะครับ เป็นสายๆริบบิ้นเต็มไปหมดเลยก็คือว่าเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ ก็ ที่นี่เขาคลั่งฟุตบอลกันมากนะครับเขาชอบชื่นชอบฟุตบอลกันมาก แล้วก็ถ้าบ้านไหนนะครับ ประดับประดาด้วยริบบิ้น สีชมพูแบบนี้นะครับ หน้าบ้านแสดงว่ามีเด็กเกิดใหม่ที่หน้าบ้านหลังนี้นะครับเขาก็จะมาเฉลิมฉลองกัน แล้วก็เป็นการประกาศให้เพื่อนบ้านรู้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเห็น ตะกร้าชักรอกสีฟ้าไหมครับ ก็คือว่าตะกร้าฟักลอกชักรอกแบบนี้ก็คือว่า ในตึกไม่มีลิฟต์นะครับ แล้วพวกเราก็เหมือนกับว่าชาวบ้านชาวอิตาลีเขาก็จะแบบว่าถ้าลืมของลืมอะไรไว้ก็จะ ชักรอกกันลืมกุญแจไว้ลืมอะไรไว้อย่างนี้ หรือว่าซื้อของมาแล้วก็ชักรอกขึ้นไปข้างบนนะครับ